กรอบเนาะเปาะดีดี มันเห็ดหนังไก่ป๊าด โอ้โหเบิ่งนี่ป๊าดอวบคือคนเก็บทะยาย ทางขานี่เด้อ โอ้ตาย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  โอ้ยเบิ่งนี่ เป็นจังไดอย่าให้ข่อยสวดมนต์ เห็น เสียงอะไร อยู่น้ำนะป๊าด ปิดไปก่อนเด้อสิมีป๊าด all the time แล้วป้าเอ้ย อวบมากเลยอ่ะเพิ่นได้น้ำ อืม look at this one เสียงยุง มานี่ โอ้โห สวยสวยสวย ตรงนี้บ่เคยมาย่างนะจ๊ะแต่ว่าป่าน่ะเคยมาแต่บ่เคยมาย่างตรงนี้ มาไป ยุงหลายแท้ เบิ่งขาแม่ ป้าตัดขาให้ไอดิ ป้าดป้าดูเล็กแฟตอะไรมีเลย ป้าดที่สุด ป้าลูก Married me โอ้ยแต่งงานกับฉันเถอะ ลัดเลยบ่ ลัดสเต็ปเลยบ่ยังอย่าเพิ่งลัดหรอกเนาะใจเย็นใจเย็น หืม เบิ่งนี่ปะแฟตเลยปุ้มปุ้ยมากเลยเนาะ เปาะขนาดเลย ช่วยกัน เนี่ย วิ่งมาเลย
Yeah, was
ฮะ
there was also but only one.
ไป ปะโชว์ โชว์หน่อย โอ้ not bad.
No. For a beginning, eh?
เออ No, you walk baby. เจอละพญายาก นี่ <laughs> you or me?
C'est pas grave. There are many.
นี่ทุกคน ทุกคนจ้า ดูสิ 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 คือเดินกลับมานะเมื่อกี้เนี่ย คือเดินกลับมาเนาะ เห็นแล้วก็เลยเดินกลับมา พ่อใหญ่ตัดขาเพราะพ่อใหญ่เพิ่นโดนวอกอะ
Mhm.
มันระเบียบเป็นระเบียบกว่าอายอาจจะเก็บ ปีนี้เห็ดสีสวยมาก เพราะว่าเปลี่ยนกล้องโทรศัพท์ โอ้ปะ อือหือยุง มันตื่นเต้นตอนเห็นนี่แหละเห็ดเด้อ มื้อมาอีก มื้อมาอีกปะเอ้ย แบล็คเบอร์รี่ค่อยบ่ไปตักก็ได้บลูเบอร์รี่นะ อือหือ
Yeah, casse-couille, hein.
อืม จะไปซื้อสเปรย์เนาะ tomorrow เนาะ ปอนั่นเห็น โอ้บ่เห็นตัวนี้ sorry sorry โอ้สองเทอรี่อ่ะ thank you พ่อใหญ่หิวข้าว เติมอาหารก่อน พ่อใหญ่โอ้ปาด ขออนุญาตปาดหน่อยเด้อบ่ได้ปาดหลายมื้อแล้ว นี่ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่ไอมาหาเห็ดเนาะ เมื่อวานบ่สำเร็จ วันนี้สำเร็จ อู้ อู้ ไหนพ่อใหญ่เห็น อู้ พ่อใหญ่เห็นเห็ด ปาดขาไหม ขอปาดดังๆหน่อยเถอะ ค่อยๆไปนะคะ อวบแท้ เห็นเมื่อกี้นี่ เอาตัวซียองนะจอน หลุมนะ ไปทางที่ไม่มีหลุมนะปานะ ใส่ลาเมื่อกี้นี่ป้ามานี่มานี่ อย่าตกใจอายเด้อจ้ะ มาเบิ่งนี่พี่น้อง มาเบิ่งใส่เมื่อกี้นี่ป้าเบิ่งผู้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  พี่น้องเห็นเหลืองๆปะ นี่นี่นี่จอนจอนจอน พ่อใหญ่จอน มานี่มานี่ นี่ทุกคน ป๊าดเห็ดคือมีแต่อวบๆแท้ แบบนี้เนี่ยแม่เนาะ There to you see? Oh see.
Je vois pas. My God, it's really the place, huh?
Yeah, thank you ป้าพูดแล้วค่อยปีนคำดีดีเด้แรกๆว่าเราพาคนมาให้ยังป้าอุ้ย เข้าหู โอ้นี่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 ทุกคน ยุงกะหลายเฮ็ดกะหลายค่ะ เบิ่งนี่ นี่ นี่ อือหือ เฮ็ดงานเฮ็ดงาน อืมนี่ด้วย We have to eat champignon every day เลยนะป้านะ
Yeah.
<laughs> เรากินเห็ดทุกวันเลยนะ บ่แม่นสิได้เต็มตะกร้าบ่สิมาแหกหมานแท้ เอาไว้นี่ อันนี้ก็เอาไว้ ป๊าดมีแต่อวบๆแหม ไปก็มาอยู่ที่เดิมกับพ่อเด้พี่น้องจ้า ตีนพ่อใหญ่อะนะ พี่น้องเคยเป็นตีนแตกบ่พ่อใหญ่เพิ่นตีนแตก แล้วเมื่อวานเพิ่นขูดบัดนี้ ขูดกินเนื้อเจ้าของก็เลยเจ็บ แต่บอกว่าให้ท่าอยู่รถ เพิ่นบอกไม่ไม่ฉันจะมาเดินด้วย คือ มีคนบอกอายว่า เธอเอ่อคือแบบว่า อายบังคับให้เพิ่นพามาหรือเปล่า เคยเคยบอกตั้งแต่คลิปก่อนๆนะว่าอายบ่ได้บังคับป้าพามานะ ป้าเป็นคนอยากมาเด้อจ้ะ อย่างหนึ่งคือเพิ่นบ่เคยใช้ชีวิตแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่เคยใช้ชีวิตแบบหาเห็ดไปนั่นไปนี่ไปนี่แล้วบัดนี้บั้นปลายชีวิตเพิ่นน่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดใช้ชีวิตแบบนี้นะคะอายก็เลยได้กำไร โอ้โอ้ฝรั่งเห็นฝรั่งเห็น <laughs> อายก็เลยได้กำไรเอ้ยเอ้ยโชว์โชว์ power <laughs> อายก็เลยได้กำไรชีวิต
Find one, huh?
สองนี่ไง
Oh, maybe another one.
Easy
Yeah.
อายก็เลยได้กำไรที่เพิ่นพาอายมานั่นแหละจ้ะบ่มีไผบังคับไผเนาะ คนเฮามันบ่มีไผบังคับไผดอก ถ้าว่า เฮาบ่มัก เฮาบ่มักเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้ะเออนั่นแหละค่ะป้าเพิ่นก็มีความสุขในการที่มาย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะเลยว่าให้พี่น้องฟังมันก็เลยเป็นกำไรชีวิตที่แบบว่าอายก็เป็นคนที่มักหาเห็ดพร้อมอันนี้หั้นนะก็เลยไปนำกันได้แบบนี้นะพี่น้องจ๋าเออมันมันบ่มีไผบังคับให้ผู้ใดเฮ็ดหยังได้ดอกในโลกใบนี้นะคะยิ่งถ้าเฮาบังคับแบบว่ามาแต่ละเทื่อ สองสาม เดือนแบบนี้มันบ่ได้พี่น้องมันไม่ใช่เนาะฉะนั้นก็คือเป็นความพอใจของเพิ่นนำเนาะนะคะขอโทษที่สำหรับคนที่เพิ่นบ่ได้เข้าใจอายเนาะเหลือยังย่างบ่ได้ไกลจากรถเลยเด้อจ้ะอยู่ตรงเก่าแต่ว่าเยอะมากเลยอ่ะป่านี้ขอบคุณนะคะเจ้าที่เจ้าทางจ้ะ เค พี พี ได้สมหวังแล้วหนึ่งปลาเอ้ยโอ้ยแตกซ้ำเก็บทีละแต้มแต่ใหญ่นะคะปะนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวไอซิย่างอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะตอนนี้ไอให้ป้าเพิ่นไปถ่ายอยู่รถแล้วจ้ะนี่นะคะการใช้ชีวิตของไอกับป้าจะง่ายๆนะคะเนาะแต่หลายคนก็เข้าใจแล้วก็มักในคู่อายนะที่แบบว่าหนึ่งคืออัธยาศัยดีม่วนแบบนี้เบิ่งกันดูแลกันแบบนี้ผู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 ้ข่อยเบาๆหลายแล้วข่อยเฮ็ดเฮ็ดแล้วพุ่นพุ่นพุ่นยายยายยายปาดป้าโอ้ยพ่อใหญ่ไปซ้ำโอ้ยตายตายโอ้ยนี่ดิปาดจะพากดังอย่าพากดังนี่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 ปาดอย่าปากดังอย่าปากดัง <laughs> เพื่อสิแย่งเจ้าว่ามีหรอกจ้ะแต่คอยบ่ให้ปากดังซื่อโอ้ยอันนี้แตกไหมไปโอ้ยหลายแห้งตรงนี้แต่ว่าบ่ค่อยเหลืองงามปานใดแต่ได้อยู่โอ้ยยงโพดไอ้บ่ได้แบบว่าเอารุ่นขาปักมาถ้าสมมติไอ้เอาขาปักมาเนี่ยไอ้ก็สิตัดได้เลยขาปักดินนะนะคือปีที่แล้วปีนี้ไอ้มาเร็วกว่าปีที่แล้วประมาณสองมื้อจ้ะสองสามมื้อนี่แหละเพราะปีก่อนนะเมื่อนี้นะยังอยู่เยอรมันอยู่เลยตายแล้วเนี่ยอันนี้ได้อยู่ ตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นเห็ด คนตัดขาเห็ดไปแล้ว ตัดเองมันนี่ ไอ้ย่างแบบเป็นยาวๆนะ ป่ามันบ่ใหญ่วนย่างวนไปวนกลับมาแบบนี้ มักหาเด้อจ้ะ คนที่มักหาเห็ดนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยมักกิน อ้ายบ่รู้พื้นตัวอ้ายเอง นอกจากแกงเฮ็ดหยังเมนูนี่ โดยส่วนมากก็ตากเมือบ้านจ้ะ แต่อันนี้ก็ขอแกงหรือหมกก็บ่ได้อีกปลาแดกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแคมส่วนรวมเนาะ มันใกล้กันนะ มันตอนรูสวิกาผัดไอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพราะว่ามันไกล แต่เวลาเราเฮ็ด พวกผัดพวกหยังผัดได้อยู่ได้ เพราะว่ามันหอมเนาะ แต่ว่าแกงเราก็เกรงใจเพิ่นน่ะนะ นั่นแหละจ้ะ ก็เลยแบบ บ่กล้าเฮ็ดแกงปานใด ก็ย่างผ่านไปอีกผ่านมา ใหญ่เป็นใหญ่ ป๊าดเสียงยุง อันนี้คือเพิ่น ผ่านมาหลายพรรษาแล้วเพิ่นก็ยังรอด ถึกน้ำเพิ่นก็สดชื่นขึ้นมา หรือว่าอ้ายสิเก็บก่อนจั่งตัดบ่ฮึ เนาะพี่น้องเนาะ เก็บก่อนแล้วจั่งนั่งตัด เดี๋ยวสิเอา ถุงเอามากั้นตัวที่เราตัดนี่มันสิเปื้อน ไอ้ย่ามัน มันสี่หกโมงแล้วเดี๋ยวนี้ เพื่อสิเมื่อ ซาวเอ็ดกิโลได้จากนี้ไป เห็นบ่นี่ ที่ไอ้บอกว่าเพิ่นผ่านมาหลายพรรษา ก็สิขึ้นเชื้อรา ถึกน้ำมันก็สิสดชื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึง ตัดไปเลยก็ดี จั่งบ่ได้เมื่อตัด อีกเทื่อ จั่งแม่น เรื่องมากข้อยนี่ อวบดีเนาะ นี่เส้นนั่นไอ้ยางข้างเทิงนะ พรุ่งนี้มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ไปตากแล้วแบบเบอร์รี่ ใจบ่ตัดขาดอก ตัวตัดแล้วก็ตัด ตัวบ่ตัดก็ เพราะว่ามันสิค่ำเนาะ ทางสวีเดน ทางฟินแลนด์ ทางหยังเพิ่นสิค่ำไวกว่าฝรั่งเศส เพราะว่าเพิ่นอยู่ทางตอนเหนือนะ บ้านอายนะสี่ทุ่มก็ยังบ่ได้ค่ำปานนี้ อยู่นี่ก็สี่ทุ่มนั่นแหละ บ้านอายก็ประมาณเกือบห้าทุ่มเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดอยู่ รถพุ่นแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เซฟเวลา มันหลายอ่ะ ยุงก็หลาย เอาไว้ก่อนเนาะ ป่านี่นะเพิ่นบ่มีเห็บที่บินได้ไหม มีแต่ ยุง ก็ยังทรมานขนาดนี้ นี่แหละพี่น้องจ๋าเขาเรียกว่าความพยายามอีหลีเนาะ เพราะว่าหลายคนถามรู้จักป่าได้ยังไง ขั้นตอนแรกเลยไอ้ต้องขอบคุณป๋าเลยนะคะ เลยเด้อจ้ะสิ่งแรกเลย เพราะว่าป๋าเป็นคนที่พาไอมานะคะ พาไอมาหาป่าและหายังไง เข้าไปใน จี พี เอส เลยจ้ะ ตรงใดเขียวๆ พาสามีไปเลย ตรงเขียวๆคือตรงป่านะคะ ย่างไปเลยป่าแรกอาจสิยังบ่ได้ดอกเนาะ เฮาบ่รู้จักป่า ป่าที่สองที่สามเฮาอาจสิได้ ป่ะ ใส่อิ่มกิน นี่เบิ่งนี่ปาด ปาด เป็นแผง โอ้ตาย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 พ่อแม่พี่น้องป้องปาย เป็นแผง เป็นแผงเลย ถ่ายรูปก่อนนะ กรอบเนาะ เปาะดีดี ไอ้บ่รู้ว่าไอ้สิอยู่จักเดือนนะจ๊ะ ไอ้เบิ่งสถานการณ์ก่อน อาจสิอยู่หลายปาด พี่น้องเห็นกุจิบ่ อาจสิดูอยู่หลายกว่าเก่าจ้ะ พ่อใหญ่บอกว่าปีนี้เนาะ อาจสิเป็นปีสุดท้ายหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้จ้ะ ดูก่อนเนาะ อาจสิอยู่ ปกติในเดือนกันยาพากันเมื่อแล้ว อาจสิเดือนตุลา แต่มันก็เริ่มหนาวมาอยู่ในแคมป์บ่ได้ดอก นอกจากว่าเราต้องไปเช่าเรือนน้อยอยู่ คืออายุมาปีแรก บาดอวบแห้ง ปาดพี่น้อง ปาดปานเห็ดขาไก่ มันเห็ดหนังไก่ปาด โอ้โหสามดอกนี่ยาย พอเก่งไหม อันนี้ได้บ่นี่ ขาเพิ่นได้พอดีเอาไปตาก พี่น้องเพิ่นอีกพอ ข้อยยังไม่ได้ไปจากตรงเก่าเลย นี่ ข่อยนี่ใจบุญเด้อ เอาไว้ก่อน ใจบุญมาบริจาคเลือดให้เพื่อนกิน เมืองนี้อวบขนาดเลย นี่ ป้าบริคุ้มเด้อ กางเกงค่อยขาดอีกแล้วรอบก่อนผู้ใดจับได้ค่อยตกหลุมไหม ไอ้ตกหลุมปีที่แล้วก็ขาดแบบนี้เกงตัวนี้ไอ้ซื้อเพิ่งซื้อมา ซาวยูโรพุ่นโอ้ตาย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 เสียดายเด้ อย่ามันพอดีเอามาใส่ไปโคก พ่อใหญ่ถ้าเราเห็นเพิ่นสิด่าเลยจ้ะเพราะพ่อใหญ่เป็นคนหนึ่งที่แบบ แพงของแฮงซื้อมาแล้วเจ้าต้องแบบว่ารักษาเอาไอ้ก็บอกว่าไผสิบ่รักษาให้จังได๋มันขาดเนาะ มีอีกไหมอ้าวกลับมาตรงเก่าอีกเด้นี่ได้ บ่ได้ไปไสพุ่นรถ พวกขาวๆพุ่นรถ กลับมาตรงเก่าอีกได้อีก ได้อีก คือไอ้บ่ได้เห็นสามดอกนี่เลยไอ้เห็นตอไม้นี่เป็นเห็ดอะไรย่างมาเมื่อกี้นี่ มีอีกไหม ป่ะเอามา ให้เพิ่นหาซะเนาะเฮาพอกินแล้วจ้ะ ไปค่ะ อันนี้เป็นเห็ดยานะ แข็งโป๊กเลย โอ้นั่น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  ใช่ไหมอ่ะ ค่อยสิฮอดรถเลยเด้อเจ้าสิ ให้ค่อยเห็นก็ให้ซะเด้อ ค่อยเริ่มสิเมื่อยละ บ่แม่นซ้ำพี่น้องจ๋า โอ้ยไปเลยเพิ่นโบกมือใส่อายเด้อจ้ะทักทายอะนะ เจ้าแม่แบ่งเห็ด ปาดยุงดีแต่พ่อใหญ่ออกไปแล้ว ครับ เดี๋ยวตัดขาเห็ดก่อนนะคะทุกคนได้เยอะเลยวันนี้ กินมาหมดดอก เปาะเปาะเห็ดฝนแรกเนาะ ผัดใส่หมูบ่ฮะ โดยส่วนมากนะ เห็ดมันปูนี่หมกเด้อแซ่บเด้อในความคิดของอายนะ ชุบแป้งทอด ยุง เบิ่งยุงโพดบ่ ปัดก็บ่ไป
My God. Yo. Oh là là.
หอมมากเลยอ่ะ Smell good เด้อปะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ มีความสุขมาก so happy today so I must say thank you to my husband love you so much
And to Buddha, because you pray Buddha seriously, huh?
Yes, and to F C also.
F C.
โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้จะได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
My God, you. This is good.